ต้อนรับเข้าสู่บทที่ สิบสี่ นะคะสำหรับ สิบเจ็ด บทนะคะของท่าน Napoleon Hill ในการที่จะนำไปใช้สร้างความสำเร็จนะคะในระดับบุคคลค่ะ ก่อนที่จะมาพูดถึงหัวข้อนะคะในเรื่องราวที่ สิบเจ็ด หัวข้อนะคะสิบเจ็ด หัวข้อในการที่จะสร้างความสำเร็จในระดับบุคคลของท่าน Napoleon Hill วันนี้วันทอยจี้หยิบในเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับ ภาพปกเวียปก YouTube มาใส่เต็มไปด้วยหัวข้อเยอะแยะมากมายนะและอีกอันหนึ่งก็จะเป็นนะคะวิธีเป็น YouTube นะคะวิธีการการสังเกตคนมีพลังจิตสูงอ่านใจคนได้มีหูทิพตาทิพย์เป็นเรื่องที่นะคะผู้คนตอนนี้น่ะใส่ใจในเรื่องราวพลังงานแบบนี้กันเยอะขึ้นแล้วก็บทความเหล่านี้สามารถหาฟังได้อย่างง่ายๆสบายๆนะคะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของมหาเศรษฐีอย่างริชาร์ดแบรนสันนะคะนั่งเล่นหมากรุกอยู่นี่คือเกมนะคะเกมที่ใช้ในเรื่องราวนะคะการเดินหมากในชีวิตและเดินเกมในธุรกิจและนี่ก็คือเป็นเกมที่เล่นได้แต่เอามาใช้กับชีวิตได้เป็นพลังงานส่วนนะคะอีก YouTube หนึ่งนะคะเป็นอีกอันหนึ่งก็จะเป็นของ Oprah Winfrey อ่าทำลังทำการโปรโมทนะคะนักเขียนที่เป็น top seller นะคะที่ค่อนข้างจะนะคะน่าสนใจมากก็หยิบมาให้ส่วนนะคะชุดงานแต่งของนะคะของริฮันน่านะคะอ่าเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่เป็นเซเลบของระดับโลกอะนะนางแบบแล้วก็นักแสดงนะก็เอามาให้ส่วนยกความจริงในมายานะคะฝนตกเดือนเมษาดอกไม้ในเดือนพฤษภาก็เป็นบทความที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณโดยตรงนะคะลองไปฟังดูของ Key of Life แปดแปดแปดนะคะเพราะว่าไหนๆก็นะคะเอามาแชร์ในตรงนี้แล้วก็เลยสปอยให้พวกเราได้รู้ว่า เวลาที่จะเข้าสู่โลกพลังบวกนะคะมันเป็นเรื่องราวของการที่ จะจัดหาสื่อให้ตัวเองสานต่อในการที่ให้จิตเดินสู่พลังบวกได้และข้อมูลที่จะเป็นสะพานให้เราได้เข้าคีย์นะคะในเรื่องของพลังบวกจะมี Key of Life แปดแปดแปดนี่แหละที่มันจะเป็นการดึงจิตนะคะให้เราเนี่ยไปสู่ในพลังงานที่สูงขึ้นเบาโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะคะมันเป็นเรื่องราวที่เป็นข้อมูลลองไปดูนะคะเผื่อใครใช้ได้ผลก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนคนนั้นแต่ถ้ากดคุณดูแล้วไม่ถูกใจคุณก็ไปหาสื่ออื่นๆนะคะที่คุณถูกใจมากกว่าที่มันหอจีเอามาให้โอเคไหมเอามาดู บทที่สิบสี่ของที่ท่าน Napoleon Hill จะให้นะคะ ตั้งแต่บทบทเรียนบทแรกจนกระทั่งจนบทเรียนที่เรากำลังจะมาเข้าสู่นะคะในบทที่สิบสี่นี้และยังเหลืออีก สองสาม บทเนี่ยล้วนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ถ้าเกิดว่าเอาไปดัดแปลงใช้กับชีวิตนะคะประจำวันของคุณในหน้าที่การงานหรือในเรื่องบริหารชีวิตเนี่ยมันก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เหมือนคนทั่วโลกที่เขาประสบความสำเร็จค่ะเพราะว่าหนังสือของท่าน Napoleon Hill มีที่มาที่ไปในการที่ทำเหมือนกับว่าทำ research ทำงานวิจัยจากผู้คนมากมายจนตกตกผลึกเป็นหนังสือเล่มนี้นั่นเองเนาะอ่ะบทที่สิบสี่นะคะท่านใช้คำว่าการคิดอย่างสร้างสรรค์ค่ะเกิดขึ้นจากการที่คุณกล้าคิดกล้าจินตนาการนะคะได้อย่างอิสระมันจึงนะคะไม่ใช่ปาฏิหาริย์และไม่เกี่ยวกับการนะคะที่มีพรสวรรค์หรือไม่มีพรสวรรค์มาตั้งแต่กำเนิดนั่นหมายความว่าคุณนะคะสามารถที่จะมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์อะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นนะคะความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะมีพรสวรรค์หรือมีพรแสวงใดๆทั้งสิ้นมันเกี่ยวกับว่านะคะเมื่อคุณมีความคิดมีความรู้สึกและมีความปรารถนาคุณลงมือทำและคุณยืนระยะนะคะเวลาพอสมควรจนกระทั่งนะคะสิ่งที่คุณคิดและสร้างสรรค์นั้นนะมันเกิดนะคะผลลัพธ์ขึ้นได้ขึ้นมาได้เนี่ยนะคะคุณก็จะมีความภูมิใจและนั่นก็จะเป็นนะคะอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้และนะคะคีย์สำคัญของเอ่อบทที่สิบสี่นี้มันก็คือว่ามันนะคะคุณจะเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้มันก็คือเกิดจากความกล้าของคุณที่ก้าวผ่านความกลัวทุกนะคะทุกอย่างทุกอย่างนั้นหมายความว่ากลัวไม่มีความรู้กลัวว่าตัวเองจะนะคะผิดพลาดกลัวว่าตัวเองจะเสียหน้ากลัวว่าจะเสียหายหรือกลัวความล้มเหลวนะคะความกลัวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงมายาภาพที่ทำให้คุณเนี่ยนะคะไม่สามารถก้าวไปทำในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการได้และนี่คือกับดักอันตรายอย่างมากที่คุณควรจะ ที่จะควรจะข้ามนะคะเมื่อคุณข้ามได้คุณก็จะกลายเป็นผู้ที่กล้าหาญนะคะถ้ากล้าหาญเมื่อก้าวกล้าหาญได้ครั้งแรกและมันเกิดผลลัพธ์เกิดขึ้นครั้งต่อไปมันก็จะง่ายขึ้นเพราะคุณผ่านนะคะการที่ก้าวข้ามความกลัวมาสู่ความกล้าหาญของคุณและประสบความสำเร็จแล้วก็ครั้งหน้าครั้งต่อไปความกลัวจะไม่กล้าเข้ามาหาคุณแล้วค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยพลังของความกลัวจะเข้าหาคนที่นะคะเอ่อเขาเรียกว่าคนที่จิตเนี่ยนะคะรักตัวเองไม่เพียงพอเมื่อคุณรักตัวเองไม่เพียงพอนะคะคุณจะรู้ว่านะคะในความรักที่ มันไร้เงื่อนไขตรงนั้นนะมันจะทำให้คุณเข้มแข็งและก็นะคะไร้ซึ่งความกลัวพันธนาการใดๆก็ไม่กล้าเข้ามาหาคุณนะส่วนนะคะมีอีกวลีหนึ่งที่บอกว่าการกล้าจินตนาการได้อย่างอิสระนี่คือสำคัญมากคำว่าอิสระคือคุณอย่าไปยึดกรอบเดิมนะคะคุณอย่าไปทำซ้ำสิ่งที่มันเคยมีอยู่นะคะและนะคะคุณอย่าไปตามไอดอลนะคะหรือต้นแบบจนกระทั่งคุณนะคะแทบจะสิงเป็นตัวเขาอะนะคะดังนั้นการแกะนะคะแกะตัวไอดอลหรือนะคะผู้ที่เป็นแรงจูงใจให้คุณประสบความสำเร็จนะคะคุณจะต้องดูวิธีการกระทำของเขาว่ากว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยคือเขาทำยังไงใช้วิธีเดียวกับเขาแต่นะคะทำในแบบที่เป็นตัวคุณเข้าใจไหมคะใช้วิธีเดียวกับเขาแต่เป็นแบบที่เป็นตัวคุณเพราะแรงบันดาลใจมันสามารถที่จะนำไปเป็นนะคะแนวทางในการที่จะสร้างสรรค์อย่างอิสระและกล้าหาญของคุณได้แต่ต้องเป็นตัวของตัวเองเท่านั้นนะคะเพราะการสร้างนะคะถ้าคุณสร้างซ้ำกับคนอื่นคุณก็จะไร้ความเป็นตัวเองนะคะและนี่แหละสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงในความเป็นตนเองนั่นแหละนี่คือสิ่งที่เป็นภารกิจที่คุณต้องทำเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงนะคะในการที่นำนะคะสิ่งที่ตัวคุณเป็นอยู่แล้วเนี่ยออกมานะคะแสดงออกนั่นแหละคุณก็จะมีความเอ่อเขาเรียกว่าติดค้างอะติดค้างว่านะคะเกิดมาทั้งทีหรือใช้ชีวิตทั้งทีทำไมต้องอยู่ภายใต้เงาของคนอื่นนะคะจงเป็นตัวของตัวเองอิสระนะคะแล้วก็กล้าคิดกล้าทำนะคะแล้วก็กล้ารับผิดชอบตนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละคุณก็จะเกิดเจอปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้นะคะจากการลงมือทำของคุณโดยผ่านการคิดริเริ่มสร้างสรรค์อย่างชาญฉลาดและกล้าหาญนั่นเองนะคะขอขอบคุณบทความดีๆของท่าน Napoleon Hill นะคะบทความนี้ถือว่านะคะเป็นเรื่องราวที่เอาไปต่อยอดในการที่จะสร้างสรรค์ในสิ่งที่นะคะปรารถนาให้มันปรากฏเกิดขึ้นและโลกใบนี้นะคะรอคุณที่เป็นผู้สร้างนำในสิ่งที่คุณเป็นตัวตนที่แท้จริงมาสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณเองครอบครัวและโลกใบนี้และทุกคนก็รอชื่นชมผลงานของคุณและพร้อมจะไปอุดหนุนคุณอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ในบทที่สิบห้าค่ะ